สวัสดีครับ สวัสดีครับผมต่ายครับ พบกับต่ายได้ที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า ลำลูกกาคลองเจ็ดปทุมธานี รถสวยรถดีคิดถึงต่ายครับ คิดถึง เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เช่นเดิมครับ วันนี้ต่ายมีโปรโมชั่นเด็ดๆใจถึงๆแบบนี้ครับ ทุกคันวันนี้ ฟอร์ด เรนเจอร์ เอ็กซ์ แอล ที กระบะสี่ประตูตัวสูง กระบะแคปตัวสูงนะครับ ตัว High Racer เนี่ยแหละ High Racer High Racer High Racer เนี่ยครับ ตัวสูงสูงทุกคัน รถทุกคันนะครับ สามหมื่น บาท มาข้างหน้ากันเลยไปเร็วหน่อยนะครับ เวลาต่ายมีไม่เยอะ เพราะว่าช่อง YouTube เราใช้เวลาเยอะพี่เบื่อ พี่เซ็ง แต่อยากให้พี่ๆดูให้จบ วันนี้มาอย่างเดียวเลยนะครับ ยี่ห้อเดียว กระบะนะครับ ฟอร์ด เรนเจอร์ กระบะพันแกร่งสายพันธุ์อเมริกา วันนี้สดสดใสๆแน่นอนนะครับ กระบะแบบนี้สวยๆ ข้างในเลยครับ ได้ครับพี่ นี่นะครับ วันนี้นะครับ คันแรกเลย ฟอร์ด เรนเจอร์ สี่ประตู ใช้คำว่า ฟอร์ด สี่ประตูสวยๆ สีดำ เอ็กซ์ แอล ที ขายหน้าเต็นท์ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่ประตูตัวท็อปในเกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ไม่ได้เร็วไปนะครับ แต่จะรีบให้พี่ๆเข้าใจง่ายๆว่าเครื่อง สองพันสองร้อย หก เกียร์ เกียร์ธรรมดา ปี สองพันสิบแปด ห้ แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ส่วนลด สามหมื่น บาท เหลือราคาหน้าเต็นท์ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทครับผม ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท พี่เป็นเจ้าของ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที สีดำสี่ประตู ล้อสวยงามมาก ยางแข็งแกร่งมากเนี่ยแหละครับพี่พี่เพื่อนๆ เข้ามาหาต่ายได้ทุกวันนะครับที่ เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า เนี่ยลำลูกกาเนี่ยเปิด แปดโมงเช้าปิด หกโมงเย็น ทุกวันนะครับ หรือจะติดต่อต่ายช่องทางง่ายๆเลยดีกว่าพี่ยกหูโทรศัพท์ปุ๊บ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก add ไลน์เพื่อเพื่อนติดตามได้หมดทุกช่องทาง เบอร์นี้พี่ add ไลน์ได้เลย หรือพี่จะกรุณาต่ายคนนี้สักนิดนะครับ กดติดตามช่องนี้ครับต่าย YouTube ช่องต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า จะเป็นพระคุณอย่างสูงอย่างสูงขอบคุณมากครับพี่ไปคันที่สอง Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที อีกหนึ่งคันสีแดงปี สองพันสิบแปด ไมล์วิ่ง หนึ่งหมื่นสามพัน โล ปี สิบแปด หนึ่งหมื่นสามพัน โล เกียร์ธรรมดาเครื่อง สองพันสองร้อยหกสิบ แรงม้า Ford ทุกคัน ตอนนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ แน่นอนนะครับ แรงม้า ซี ซี สองพันสอง ทุกคันนะครับ ราคาขายจำหน่ายหน้าเต็นท์ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่ส่วนลดที่เรามอบให้พี่ๆเพื่อนๆ สามหมื่น บาท เหลือราคาขายหน้าเต็นท์ที่ทุกคนเป็นเจ้าของได้ง่ายๆนะครับ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย บาท หก ปี เนี่ยแหละครับ เคสประมาณนี้ เอกสารในการกู้ซื้อรถไม่ยุ่งยากครับ ผมจะอธิบายให้ชัดเจนเลยดีกว่าว่า หนึ่ง สำเนาบัตรประชาชน สอง สำเนาทะเบียนบ้าน สาม หนังสือรับรองเงินเดือนหรือสลิปเงินเดือน สี่ statement ย้อนหลังธนาคารที่ท่านได้ใช้ในการโอนเงินเดือนเข้าบัญชี หก เดือนย้อนหลังครับ แค่นี้ไม่ยุ่งยากไม่วุ่นวาย ติดแบ็คลิสต์โทรหาไม่ติดผ่านแน่ ถ้ามีงานทำประจำเสียประกันสังคมรับเงินผ่านบัญชี อันนี้อยู่ในเกณฑ์ที่ฟรีดาวน์ได้ทุกคันนะครับ ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือโปรโมชั่นเนี้ยเราใช้ใช้กันสิ้นสุดคือสิ้นเดือนมิถุนายนปีนี้เดือนนี้นะครับ เพราะฉะนั้นทุกคันไม่ว่าจะเป็นอีซูซุที่รีวิวไปตัวเตี้ยตัวสูงวันนี้ฟอร์ดพรุ่งนี้มิซูบิชิอะไรอย่างเงี้ยจะหมดโปรนี้สิ้นเดือนนี้ เพราะตอนนี้รถแพงจริงๆรถซื้อใหม่ตอนนี้แพงมากนะครับ แต่ถ้าพี่ๆเพื่อนๆอยากได้รถมือสองสวยๆสภาพงามๆต่ายมีให้ติดต่อต่ายได้นะครับพี่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ครับ เบอร์นี้ กดติดตาม add ไลน์อะไรก็ได้พี่ ติดต่อได้ต่ายชุดทุกช่องทางจริงๆ มาดูกันให้นานๆ ดูกันให้จบๆ อย่าเบื่อกันเพราะช่วงนี้เป็นรถแคปตัวสูง เพราะฉะนั้นราคาเบาๆ สวยๆ พี่เป็นเจ้าของก็ได้มา คันนี้ Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที อีกแล้วกระจังหน้าสวยขนาดนี้ไฟโปรเจคเตอร์ รถปี สองพัน สิบแปด ตัว cab cab เปิดได้ open cab นะครับ เครื่องเข้ากันหมดเลยดีกว่าแต่อธิบายทีเดียวแล้วกัน สองพันสองร้อย ซีซี หก เกียร์ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า ปี สิบแปด ในตัว cab ขาย สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รับส่วนลดไปเลยภายในสิ้นเดือนนี้ สามหมื่น บาท สามหมื่น บาทนี้พี่ก็จะซื้อคันนี้ในราคาแค่ สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน นิดๆ สบายสบายน้ำมันเนี่ยผมอัดให้เลยดีกว่าวันรับรถเต็มถังยางอะไหล่แม่แรงขันล้อขันยางอะไหล่ผมอัดให้หมดนะครับไม่ต้องกลัวว่าไปแล้วจะไปเคว้งไปคว้างไปอะไรทุรนทุรายต่ายอัดให้ต่ายใส่ให้นะครับทุกอย่างที่แถมได้ค่าจัดค่าโอนไม่เก็บภาษีขาดพรบขาดอัดให้ใหม่หมดไม่ต้องมาซื้อไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้นยกเว้นซื้อเงินสดแล้วจะไปซื้ออะไรเองเรื่องของพี่เนี่ยอีกหนึ่งคันสวยๆนี่แหละ ฟอร์ด เรนเจอร์ เอ็กซ์ แอล ที อีกแล้วคันนี้ก็สวยอีกแล้วนะครับรถปี สองพันสิบเจ็ด รถปี สิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบเจ็ด สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทส่วนลดพิเศษ สามหมื่น บาททุกคันทุกรุ่น เหลือ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทในตัวสีเทาอ่ะเทาอีกหนึ่งคันนะครับรถคันนี้ก็อีกหนึ่งคันสวยมากสภาพเนียนมากรถปี สองพันสิบหก วิ่งมา สามหมื่นแปดพัน โล Ford Ranger เอ็กซ์ แอล ที ปี สิบหก วิ่งมา สามหมื่นแปดพัน โลเราขาย สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่มาซื้อมาชอบไม่ว่าจะสดจะผ่อนรับส่วนลดไป สามหมื่น บาทเหลือ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยแหละครับทุกอย่างต่ายอธิบายให้ง่ายๆเลยทุกอย่างนี่ตัวที่ผ่านมานี่เป็น เอ็กซ์ แอล ที หมดเพราะฉะนั้นเป็นกุญแจรีโมทอยู่แล้วล่ะนะกระจกไฟฟ้าปรับไฟฟ้าทุกอย่างถุงลมนิรภัยระบบเบรกทุกอย่างสวยเนียนไร้ที่ติถ้าอยากได้รถมือสองให้คิดถึงต่ายจริงๆนะครับพี่แล้วพี่จะไม่มีคำว่าผิดหวังต่ายหาอะไรแถมได้ต่ายให้พี่หมด พี่อยากได้อะไรพี่เกริ่นก่อนแล้วเราค่อยมาคุยกันจะโทรปรึกษาที่ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก ก็ได้หรือที่จะมาที่ลำลูกกาคลองเจ็ดเข้าคลองมาห้ากิโลมาคุยกันที่เต็นท์ได้ทุกวันคันนี้อีกหนึ่งคันพิเศษนะครับคันนี้เป็น เอ็กซ์ แอล เอส นะครับเป็นเกียร์ออโต้ปี สองพันสิบหก เกียร์ออโต้ซึ่งมีน้อยมากช่วงนี้หายากมากและขายถูกมากจริงๆตัวนี้เกียร์ออโต้วิ่งมา สามหมื่น โลปี สองพันสิบเจ็ด จดทะเบียนปี สิบเจ็ด นะครับ สามหมื่น โลเราขายแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเกียร์ออโต้นะครับ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทพี่รับส่วนลดเหมือนเดิมเลย สามหมื่น บาทเท่ากับว่าพี่จะซื้อเกียร์ออโต้คันนี้แค่ สี่แสน สองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน แปดพันห้าร้อย เนี่ยแหละครับ รถสวยรถดีต่ายบอกแล้วว่าคิดถึงต่าย พี่จะไม่ผิดหวังเพราะว่าอย่างวันนี้เนี่ยเรามาฟอร์ดกันเต็มๆนะฟอร์ดล้วนๆฟอร์ดเนียนๆเนี่ยฟอร์ดแน่นๆโปรโมชั่นนี้ต่ายแจ้งอีกทีนะครับว่าราคาเนี้ยเราใช้ได้แค่สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เพราะตอนนี้ต้องเข้าใจจริงๆว่าเราลดให้เลยเราก็หน่ำให้แล้วให้พี่จับให้พี่จองให้พี่มีรถใช้ให้พี่มีรถกลับบ้านหลังจากปลดล็อกแล้วคลายล็อกแล้วเพราะหลังจากนี้ไปรถจะแพงขึ้นอีกแน่นอนต่ายรับประกันแต่ไม่ได้ไปบังคับพี่ว่าจะต้องรีบมาซื้อแต่อยากให้พี่เป็นทางเลือกว่าถ้าอยากได้รถช่วงนี้พี่ได้รถถูกเพราะทุกคันรถได้หมดและต่ายก็จัดสรรหาให้พี่เต็มๆเลยทุกคันน้ำมันหนึ่งถังทุกอย่างผมอัดให้หมดไม่ต้องกลัวโปรโมชั่นนี้อยู่ได้สามสิบมิถุนายนนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าพี่อยากได้รถสวยๆต่ายฝากไว้เลยนะครับอยากได้รถสวยอยากได้รถดีให้คิดถึงต่าย เอ็ม ซี เก้าเก้าเก้า แล้วคำว่าผิดหวังจะไม่มีติดต่อต่ายได้นะครับฝากไว้เลยครับช่องทาง YouTube ช่องนี้ต่าย เอ็ม ซี กดติดตามต่ายสักนิดเป็นพระคุณอย่างสูงที่เหลือเป็นหน้าที่ต่ายที่จะคุยกับพี่เบอร์โทรก็ที่พี่จะปรึกษาต่ายได้เรื่องรถยนต์มือสองนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า ห้า หก หนึ่ง ศูนย์ สาม หก วันนี้ต่ายไปก่อนไปพร้อมกับ ฟอร์ด เรนเจอร์ ทั้งหลายครับผมสวัสดีครับ